ครบเครื่อง นางเอกดังน้ำตาจะไหลหลังคว้าใบปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์เต็มตัวเล้ว ก่อนอื่นทีมงาน SBB Daily ต้องขอแสดงความยินดีกับนางเอกสเถวะหน้า อย่างทับทิมอัญรินทร์ ที่ล่าสุดวันนี้วันที่ 27 ตุลาคม 2565 ได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรหลังเรียนจบปริญญาเอกมาได้สำเร็จแล้ว โดยทับทิมได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมแคปชั่นว่า Another step in my life, a big achievement that I am entirely proud of myself. Thank you to all Thai and Philippine professor for your help and advice. All of you are one of the important part that made my graduation happen. ได้จับใบปริญญาแล้วน้ำตาจะไหลปลื้มใจอิ่มอกอิ่มใจมีความสุขและรู้สึกได้ว่าทำให้ครอบครัวภูมิใจแหละ นี่คงเป็นการศึกษาที่สูงที่สุดในชีวิตแล้ว ต่อจากนี้จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่ ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจและร่วมยินดีกับทุกความสำเร็จของทับทิมเสมอนะคะปลอข้อความจากดร.อัญรินทร์